อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเทรด โอ ที ซี กันนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ เวลา ห้าโมงห้าสิบหกแล้วนะครับ โอเค มาหน้ากราฟแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะ เราไม่รีบนะครับ ดูจากทรงแล้วตอนนี้ หนึ่งนาทีนี้ โอ้โห ไหลน่าดูนะครับ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีสัญญาณนะครับ แต่ตัวนี้นะ ตัวนี้มีสัญญาณอยู่นะ แล้วก็วินไปแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ กราฟยังดูทรงน่าเกลียดอยู่นะ เพราะเราจะไม่เข้านะครับ <coughs> โปรดระมัดระวังนะฮะ ถ้าทรงแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมเซตให้มันเหมือนกันหน่อยนะ จี ยู อืม อี ยู แล้วนี้ก็ อ่า ยู ซี เอช เอฟ นะครับ โอเค อืม อันนี้เหมือนจะ ถ้ามี volume เลยน่ากดลงนะเนี่ย สัญญาณมีไหมอ่า มีไม่มีไม่รู้เว้ย ถ้ามัน ถ้ามันมาปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ผม ผมจะกดลงนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะลงมาไหมนะครับ อ่า ไม่น่ามีแรงแล้ว เหลืออีกสองวิ โอเคนะครับ ก็ถือว่า อ่า ดู Sto นะครับ Sto มันงัดขึ้นแล้วนะ ผมว่าอาจจะชนเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็เด้งขึ้นนะฮะ <coughs> เพราะนั้นก็ยังไม่ต้องเข้านะครับ อ่า ตอนนี้รอสัญญาณก่อน Hunter ก็เพิ่ง loss ไปนะครับ อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมเปิดตัว อ่า ตัวสัญญาณ หนึ่งนาทีกับตัว ห้านาทีนะครับ ที่เป็นตัว Hunter อันนี้เป็นตัว Predator นะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวผมขอดู อี ยู หน่อยนะฮะ อันนี้ก็เปิดหน้า สี่ ตัวเหมือน Predator เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดู อี ยู ลงมายาวเหมือนกันเว้ย อ่า ตอนนี้มีแนวรับอยู่บ้างนะ โอเค เดี๋ยวลองเทสไม้ก่อนนะครับ ไม้แรกนะครับ ดูตัว Stochastic นี่ก็สวยดีนะ ยังไม่แตะเส้นแดงด้วยนะครับ ยังมีแรง ถ้าปิดใต้เส้นนี้ผมจะกดนะ ใต้ไม้ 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 อ่า โอเคครับ ปิดใต้ได้นะ อ่า กดไปก่อน อาจจะมีเด้งขึ้นเล็กน้อยนะ อืม โอเคนะครับ เพราะว่าตัว Parabolic Sign ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ บ่งบอกว่ายังมีโอกาสที่ยังจะขึ้นอยู่บ้างนะ แต่ตัว Sto นี่ทิ่มลงชัดเจนนะ ผมว่าอาจจะต้อง อาจจะเด้งไม้หนึ่ง อาจจะต้องทบอีกไม้หนึ่งก็ได้ ลองดูกันนะครับ อืม นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีแนวต้านอยู่นะครับ ผมว่าถ้าขึ้นก็คงไม่พ้นตรงเนี้ย ต้องเด้งลงนะครับ อ่า รอดูกัน รอดูกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมไม้ไว้ก่อนนะ อะไรแล้วเกิดขึ้นได้นะครับ เตรียมไม้ไว้ก่อนนะครับ อืม ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำตามระบบแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ถือว่าเรา เอ่อ เข้าตามความน่าจะเป็นที่มีเปอร์เซ็นต์ในการชนะที่สูงนะฮะ เพราะนั้นเราก็กดเข้าไปแล้วก็ทำตามระบบนะครับ สามไม้นะฮะ ผมกดนิวไว้ก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามันยังแดงอยู่กดลงนะ เขียวไหม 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 เอ้ย โอ้ยมามาแดงวิสุดท้าย เยี่ยมเลยคุณพี่ท่านนะครับ ตายแล้วตายแล้วนะครับหัวนี้สวยเนี่ยผมเล็งไว้อยู่เนี่ยกดไม่ทัน เนี่ยสวยสัญญาไม่มานะผมจะกดขึ้นตะเกีย ติดไอ้นี่อยู่ไม่งั้นได้กดแล้วอันนี้นะครับ อ่าลงไปสวยๆเลยนะครับลงไปสวยๆเลยนะครับสำหรับ อี ยู นะครับนี่สัญญามันบอกวินนะจริงๆแล้วมันไม่วินอ้าวมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาทำไม นะครับ ลงไปนะครับหน้าที่ของคุณคือต้องลงนะครับต้องลงเท่านั้น อ่าเดี๋ยวขอใส่แค่สองสองพันพอนะครับ มาสุดท้ายเอ๊ะที่ผมใส่ไปกี่พันวะ เดี๋ยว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  ห้าร้อยแล้วมันไปสองพันได้ไงวะเนี่ย ตายแล้วสองพัน ผมใส่สามพันเข้าไป อ่าโอเค ผมกดผมกดเบิ้ลหรือว่ากดอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเควินไปนะครับอ่าเยี่ยมเลยนะฮะ อะไรวะตะกี้ผมกดเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ยงงมากเลยอ่าแต่โอเคครับไม้แรกไปห้าร้อยนะลบไปนะแต่ว่าอันนี้ เอออ๋อผมใส่กดสองครั้งไงผมใส่หนึ่งพันไงแต่ผมกดไปสองครั้ง กลัวไม่ติดไงกดไปสองครั้ง งานงอกเลยนะครับแต่ก็อ่าโอเควินไปนะครับถือว่าดี ครับอันนี้โอ้โหอันนี้กดไม่ทันเนี่ยถ้ากดทันนี่สวยเลย สัญญาไม่มานะสัญญาไม่มาเราก็สามารถที่จะดู ทรงได้นะว่าเราควรกดยังไงนะครับอืมมันก็ยังมีโอกาสที่เราสามารถที่จะเล่นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีนะครับว่าเหตุผลอะไรนะที่เราจะกดแบบไหนนะครับอืมโดยที่ผมใช้ indicator อยู่สามตัวนะก็คือนะครับ อันนี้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 ไม่ใช่นะอันนี้ อันนี้เซตเล่นๆนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ตัวชี้วัดผมเซตเป็น template ไว้นะครับ อ่าก็คือใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ Parabolic เอส เอ อาร์ แล้วก็ Stochastic นะครับผม อ่ากดเข้าไป อ้าวทำไมไม่ได้วะเดี๋ยว ทำอ๋อนี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค อ่าโอเคเปลี่ยนเป็น โอ้โหกราฟไหลน่าเกลียดมากเลยอันนี้อันนี้ถ้าเจออย่างนี้นะครับก็พยายามไม่เล่นดีที่สุดนะครับกราฟไม่มี volume นะครับเนี่ยดูดิ แท่งแท่งไหลมาเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะกดลงมันก็คงจะพอมีมีสิทธิชนะมากกว่านะเออแต่ก็อย่าไปยุ่งมาเลยครับกราฟอย่างนี้มันเดายากนะฮะ อ่าเดี๋ยวขอ แคปส่งหน่อยนะครับ ใครดูอยู่ก็ delay ยี่สิบวินะครับสำหรับตัว YouTube นะครับแต่ว่าดูเป็นแนวทางนะครับ ผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้แล้วนะตรงนี้นะ หรือว่า add อ่า sigzyman มาก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยระบบเราเนี่ยครับมีไลฟ์อยู่ ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสนใจนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามา ในระบบเราได้นะนะครับมีไลฟ์อยู่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อยู่ไหนวะ หาไม่เจอเดี๋ยว จะเจอไหมเนี่ย อืมหาก่อนนะ ผมต้องค้นว่าอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอันนี้อันนี้นี่ อ่านะครับของเราจะมีตารางไลฟ์อยู่อัดแน่นเลยนะครับถ้าเกิดว่านะครับเข้ามานะฮะในกลุ่มของเราเนี่ยเราก็จะมีไลฟ์สอนอย่างนี้นะครับทั้งอาทิตย์เลยนะครับคุณก็สามารถพบเจอกับเทคนิคใหม่ๆนะครับโค้ชใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยมีหลายท่านเลยนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับนี่เลยวันจันทร์นี่โอ้โหห้ารอบนะฮะวันอังคารกี่รอบนับกันไปนะครับแล้วยังมีรอบพิเศษที่ผมไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีละโค้ชหลายๆท่านที่จะมาไลฟ์แบบ แบบประหลาดใจเลยนะครับเฮ้ยมีรอบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะครับก็ติดตามมันให้ดีนะครับ ทุกอย่างฟรีนะครับคุณสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเงื่อนไขนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเงื่อนไขนะก็คือสมัครนะครับ โบก แปด เอ็กซ์ นะครับเพราะว่า แปด เอ็กซ์ เนี่ยเป็นโบกที่สนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ให้สัญญาเราเทรดฟรีเป็นคนทำโครงการดีๆขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้โบก แปด เอ็กซ์ นะครับโบกอื่น มาไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เข้ามาโบก แปด เอ็กซ์ นะครับแจ้งทางแอดมินก่อนนะครับขอสมัครนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาสมัครเสร็จแล้วก็ ต้องมีการเติมเงินนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วฮะต้องฝากด้วยเหรออะไรเงี้ยไม่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่งั้นเข้ามาเดี๋ยวต้องมานั่งนะฮะงองแงอีกไม่อยากเติมนู่นนี่นั่นนะครับระบบเขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับอ่าโบเขาให้มาแบบนี้นะครับ เขาให้ขนาดนี้แล้วนะครับคุณเอ่อแค่ฝากไปเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นการเอาไปใช้ฟรีๆนะคุณก็อยู่ในพอร์ตคุณนะครับอ่าคุณจะเทรดไม้ละสามสิบบาทเขาก็ไม่ว่าอะไรนะอ่าอย่างน้อยก็ เทรดให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าสัญญาณของเขานะครับอ่านะฮะมันไม่มีอะไรที่ ที่จะแบบว่า เออคือคือยังไงอ่ะจะบอกว่าเขาให้ฟรีอยู่แล้วนะครับเออนะครับคุณก็แค่ฝากของคุณเนี่ย คุณไม่ได้เอาพันห้าไปให้เขาอ่ะนึกออกไหมนะครับคุณก็ทำกำไรของคุณได้นะนั่นแหละอืมสบายๆนะครับ ดีกว่าเอาตังไปซื้อคอร์สนะฮะแล้วพอ พอคุณเอ่อพอคุณพอคุณไปเรียนเนี่ยนะฮะคุณก็ยังไม่กล้าเทรดอยู่ดีนะครับเพราะว่าเวลาเทรดเนี่ยนะครับโค้ชก็ไม่ไปเทรดกับคุณนะครับแต่อันนี้ระบบของเราเนี่ยยังมีการเทรดอยู่ในในไลฟ์ด้วยนะครับคุณก็สามารถเทรดพร้อมโค้ชได้เวลาที่คุณแบบอ่ะอยากจะเทรดพร้อมโค้ชคุณก็เทรดได้นะแต่ถ้าเกิดคุณศึกษาอย่างเต็มที่แล้วคุณสามารถทำกำไรได้ด้วยตนเองเนี่ยโดยที่ไม่ต้องรอโค้ชอ่ะคุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับเข้ามาเลยครับนะฮะทางเราไม่ได้เก็บตังอะไรนะครับสัญญาณมีทั้งทั้งฟรีและไม่ฟรีนะครับอย่างตัวเนี้ยฟรีนะครับตามเงื่อนไขที่ผมแจ้งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยไม่ฟรีนะครับเป็นสัญญาณห้านาทีนะนะครับก็มันอาจจะค่อนข้างจะเสถียรกว่าแล้วก็อาจจะมีเวลาในการคิดอะไรมากกว่านะฮะห้านาทีนะครับ แต่อัตราส่วนในความแม่นก็พอๆกันนะครับ แต่นี่อันนี้จะมีสัญญาณมามาเร็วกว่า เพราะมันเป็นหนึ่งนาทีเนาะนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเสาร์อาทิตย์เทรดได้หมดนะครับ เพราะว่ามันมีตลาด โอ ที ซี เรียกว่ากราฟ โอ ที ซี ดีกว่านะฮะ แล้วก็ตัว Predator ตัว Hunter เนี่ยก็จะสามารถเทรด โอ ที ซี ได้นะครับ ก็จะมีให้เราเทรดเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ย อันนี้จะมีอยู่ หก คู่นะฮะสำหรับ Hunter นะ แต่สำหรับเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีอยู่ ห้า คู่นะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ ตลาด โอ ที ซี ก็ดีนะครับ ไม่แย่นะครับ เพราะว่ามันเทรดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ไม่ต้องรอตลาดจริงเปิดหรืออะไรนะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ศึกษากันไปครับนะครับ ไม่มีตลาดอะไรที่น่ากลัวถ้าคุณมีความชำนาญพอนะครับ เทรดอย่างระมัดระวังมีหลักการนะฮะ เข้า เข้าด้วยหลักการที่ถูกต้อง แล้วเราก็ถือว่าเราคัดกรองแล้วนะครับ เราไม่ได้แบบ จิ้มมั่วๆนะครับ ไม่ได้เหมือนเล่นไพ่เล่นอะไรนั้นป๊อกเด้งอย่างเงี้ยนะนะ คุณไม่มี ไม่มีการคำนวณ ไม่มีการ ไม่มีหลักการในการเข้านะครับ ใช้ดวงล้วนๆนะครับ อันนี้ก็นะฮะ มันก็บ่งบอกถึงว่าการพนันมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ แต่อันนี้นะครับ คุณสามารถคัดกรองให้มันแน่นอนขึ้นได้ เปอร์เซ็นต์ชนะสูงขึ้นได้นะครับ โดยใช้หลักสถิตินะครับ แล้วก็นะครับประสบการณ์ในการดูนะ indicator เป็นอีกส่วนหนึ่งในการช่วยใช้นะ ในการช่วยคัดกรองนะครับ อ่า โอเค ระหว่างรอสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่อง indicator หน่อยดีกว่านะครับ indicator ที่ผมใช้ใช้สามตัวนะ เดี๋ยวขยายก่อนนะครับ indicator สามตัวนั้นมีอะไรบ้างครับ คือตัว Parabolic เอ เอ ตัวนี้นะครับ เม็ดๆเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เส้นสีม่วงนะครับ อ่า และอีกอันนึงนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับ Stochastic นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวบอก volume นะ ว่ากราฟมัน volume แรงแค่ไหนนะครับ มาเดี๋ยวอธิบายทีละตัวนะครับ ตัว เอ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วิธีการ setting นะครับ วิธีการเซตนะ ก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่ เอ่อ อ่า ตัวชี้วัดอันนี้นะ moving average นะครับ เดี๋ยวไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ นี่ โอเค นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า นะฮะ ยี่สิบห้า นะ ตรงนี้เปลี่ยนปรับเป็น อี เอ็ม เอ นะฮะ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้ปรับเป็นสีอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับ เส้นก็ใหญ่ขึ้นหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ กดเลือกใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ต่อมานะครับ Parabolic เอ เอ นะครับ เม็ดๆนี่นะครับ กดตรงนี้ครับ ที่เดิมนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ไปที่แนวโน้มนะฮะ แล้วก็ไปที่ Parabolic เอ เอ นี่นะฮะ ไหนว่า Parabolic เอ เอ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่า นะครับ ของผมใช้เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับ กดเลือกใช้นะครับ เสร็จนะครับ แค่นี้เองนะครับ ได้สองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายความหมายนะครับว่ามันยังไงนะ เฮ้ย ดู จี ยู กันหน่อยนะครับ จี ยู อ่า จี ยู สวยนะครับแต่ดูว่ามันทะลุหรือเปล่าถ้าทะลุลงมาได้เราจะกดนะครับเราต้องดูว่ามันทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นี้หรือเปล่านะถ้าไม่ทะลุเรายังไม่กดนะครับ อ่าโอเคไม่ทะลุนะไม่ทะลุเราไม่กดนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาชนแล้วก็วินได้นะครับสำหรับไม้นี้นะอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมันย่อขึ้นย่อขึ้นบางคนอาจจะกดลงก็ได้นะเพราะว่าดูจากทรงแล้วนะครับตัว Sto เนี่ยมันทิ่มลงชัดเจนนะมีโอกาสที่มันจะวิ่งเข้ามาหาเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่สามารถกดได้นะถ้าในกรณีที่คุณเห็นตัว Sto เนี่ยนะครับทิ่มลงชัดเจนแบบนี้นะครับแรงมัน ชัดเจนพอนะครับที่มันจะ ลงมาจบให้วินนะครับนะนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครจะเข้าก็ต้องนะ ก็ต้องเอ่อดูเผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนะแต่อันเนี้ยเอาก็เอาซะแล้วนะฮะโดนไม้สองนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะลงมาปิดแดงหรือเปล่านะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปแล้วเนี่ยพลาดแล้วมันเกิดต้องทบเนี่ยก็ทบไปนะครับเพราะมีโอกาสที่จะวินนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันยังลงแรงอยู่นะครับอ่าแต่สรุปแล้วมันวินนะอ่าเดี๋ยวผมจะดูนะว่ามันจะทะลุไหมนะครับถ้าทะลุเราสามารถกดได้นะ ทะลุไหมทะลุไหมทะลุไหมอ่าดูเหมือนมีแรงนะเนี่ยอ่ะผมลองเทสหนึ่งไม้นะครับกดลงไปนะครับ อ่าตัว Sto มันเอาแล้วตัว Sto งัดขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้ทะลุเด็ดขาดนะครับบางทีก็เสียวๆนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีโอกาสที่จะรอดนะครับอย่างนี้เพราะว่าเทรนมันขาขึ้นเห็นไหม ขาขึ้นนะครับอันนี้สัญญาณไม่มีนะครับอันนี้กดเองนะนะครับก็ต้องรับความเสี่ยงกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเด้งขึ้นอ่ะไม่ได้ไม่กลัวเลยครับขอให้มันเด้งขึ้นถึงแนวต้านหรืออะไรเงี้ยรับรองลงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเด้งกลางๆอะไรเงี้ยแล้วมันต้องไปต่ออีกหลายไม้นี่อันตรายนะครับอ่าโอเคมีลุ้นแล้วครับนี่มีลุ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเราดูกันนะฮะอ่าเหลือสิบแค่สิบห้าวิเท่านั้นนะครับมีลุ้นนะครับเหลือสิบห้าวินะครับลงแล้วครับสวยๆครับโอเคนะครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับอ่าอย่างนี้ปล่อยจอยได้แล้วนะครับลงมาถึงแนวรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เด้งขึ้นตรงนี้แหละฮะ สามสอง หนึ่ง โอเคนะครับรับไปแล้วนะครับหนึ่งไม้นะครับโอเคนะครับอันนี้คือใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับในการเข้านะครับก็หลายๆคนเดี๋ยวดู pattern นี้ไว้นะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงกดเข้านะครับระหว่างนี้ cap ก่อนนะครับ cap นิดนึง อ่าระหว่างนี้ cap ก่อนนะ cap ส่งก่อนนะ โอเคเป็นผลงานนะครับ จัดไปนะฮะ delay ยี่สิบวินะครับใครกดตามก็ดู เทคนิคการเข้าก็แล้วกันนะครับมาอธิบายไม้นี้กันก่อนว่าทำไมถึงกดเข้านะครับทำไมถึงกดเข้าเพราะว่านะฮะ เวลามันลงมาเนี่ยนะครับตะแกะมันไม่ทะลุ แท่งเนี้ยนะฮะมันลงมา ลงมาเอ่อมันทำท่าเกือบจะทะลุ อี เอ็ม เอ ใช่ไหมถ้ามันทะลุมาก็สวยเลยก็กดเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ทะลุแล้วมันเด้งขึ้นไปนะลูกศรมันชี้แท่งนี้นะอ่าผมไม่ได้เข้าใช่ไหมผมไม่ได้เข้าแล้วพอดีแรงมันลงมานะครับมันก็ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยตัว Sto เนี่ยมันก็ยังทิ่มลงชัดเจนอย่างนี้นะครับผมก็เลยเห็นว่าผมว่ามันน่าจะมีแรงแล้วแหละนะฮะไอ้บวกกับตัว Parabolic สตาร์ มันมันเริ่มขึ้นมาจะชนกับตัวแท่งแล้วนะครับพอมันเริ่มเข้ามาชนแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่า Parabolic สตาร์ จะเด้งขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะ ซึ่งความหมายของ Parabolic สตาร์ คือถ้ามันอยู่ข้างล่างเทรนมันจะขึ้นถ้า Parabolic สตาร์ อยู่ข้างบนเทรนมันจะลงนะครับซึ่งพอมันสลับขึ้นไปแล้วเนี่ยและแท่งมันก็ทะลุลงมาได้เนี่ยอ่าก็เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวว่า win แน่นอนนะครับอ่าแล้วมันก็ลงจริงๆนะ Parabolic สตาร์ ก็ย้ายอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ก็ยังไหลไม่หยุดเลยนะครับอันนี้คืออีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่มันไม่ทะลุนะเราก็สามารถดูตัว Sto ได้นะว่ามันจะมีความลงแข็งแรงไหมนะฮะถ้ามันมีความห่างกันระหว่าง Sto เนี่ยนะครับแสดงว่า อาการลงของมันเนี่ยยังมีแรงอยู่นะนะครับสามารถที่จะกด follow ตามไปได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มชิดอย่างนี้แล้วนะครับเอ่อมาในโซนใต้เส้นสีแดงแล้วเนี่ยอันนี้ต้องระวังมันจะกลับตัวนะเราเรามาดูดีกว่าว่ามันจะมีชนแนวรับตรงไหนหรือเปล่านะครับลองชมมันก่อนนะลองนิ้วไอ้ไอ้ลองเอาเส้นไปดูดิก็มีตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะแล้วก็จะมาตรงนี้เลยนะครับลองดูซิว่ามันจะเด้งตรงไหนนะส่วนตรงนี้มีไหมนะครับ อ่ามันมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงที่มันกำลังคิดอยู่ว่ามันจะเด้งดีไหมตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่านะครับก็ก็จะมีหลายจุดแหละครับที่เป็นแนวรับนะครับอืมแต่อาจจะไม่เด้งก็ได้จะทะลุผ่านก็ได้ต้องรอดูอ่าคราวนี้นะน่าจะทะลุแล้วมั้งเนี่ยผมขอลองตีดูดิ ว่ามัน มันจะเด้งหรือยังนะสำหรับ อันนี้บอกไหนวะ อันนี้เหรออ่าผมขอดูสิแต่อันนี้จริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ในการที่เด้งขึ้นสูงนะครับ โอเค อ่าทะลุเรียบร้อยนะครับสำหรับแท่งนี้ อ่าทะลุเรียบร้อยนะครับรอดูว่ามันจะงัดแท่งไหนนะครับ เลยจากนี่ไปก็ไม่มีแล้วนะฮะก็จะลงมาตรงนี้ นะฮะแล้วก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ หลักๆก็ตรงนี้แหละเด้งแน่ๆนะครับดูจากทรงแล้วเพราะมันลงมาเยอะแล้วก็เด้งขึ้นสูงนะครับเพราะนั้นตรงนี้ค่อนข้างเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวลองตีเส้นสิ เน้นๆเลยไม่มีไส้เลยนะครับเนื้อๆเลยนะครับชนเปี้ยงแล้วขึ้นโป้งเลยนะครับ อ่าแน่นอนครับ ขอลบทิ้งก่อนนะ โอเคนะครับเรามาดูว่าเขาจะเด้งหรือเปล่านะอ้าวมันทำท่าจะเด้งขึ้นก่อนนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะมีแท่งไหนอีกอ่า จี ยู จี ยู นะครับ จี ยู ห้า ที เหรอเราไปส่องกันหน่อยครับ จี ยู ห้า ที เป็นยังไงบ้างนะครับ กดทันไหมวะเนี่ย จี ยู จี ยู จี ยู ห้า ที นะครับ โอ้ไหลๆเลย อ่าทำท่าจะทะลุเหรอ ดูก่อนดิ อ่าขอดูย่อย่อไหมย่อไหม ย่อไหม โอ้ผมว่าสวยนะแรงตัวสโตเนี่ยค่อนข้างจะลงชัดเจนนะครับ ผมจะรอเวลามันย่อหน่อยนะครับมันย่อหน่อย เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยสามารถเข้าได้เลยนะครับแต่เมื่อกี้ผม กดไม่ทันนะปรับไม่ทันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะ อ่านะครับเดี๋ยวรอมันย่อถ้ามันย่อขึ้นไปก็จะกดนะครับ จะกดลงไปนะอ่ารอมันมารับก่อนนะครับ ตอนนี้ผมว่าได้ลงแน่ๆแหละไม้เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเป็น pattern ที่สวยงามนะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็มาทะลุนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ลงไปต่อนะครับซึ่งในตรงเนี้ยก็ยังมีพื้นที่ในการลงมาชนเส้นแดงด้านล่างอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่ๆแล้วแหละนะฮะอ่ามันขึ้นเตรียมไปรับแล้วเตรียมรับแล้ว โอเคนะครับผมกดราคานี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละมา จัดกันไปนะครับแบบไม้แรกนะฮะเฮ้ยตายแล้วลืมเปลี่ยนเวลาใหม่ก่อน <laughs> มันต้องกี่โมงวะเนี่ย ยี่สิบโอ้ยลุ้นแล้วเว้ยลุ้นแล้วเว้ย ไม้นี้ ถ้าวินไปก่อนนี่ก็วินไปนะ เดี๋ยวผมปรับเป็นห้าทีก่อน ช่วงนี้ก็นะ อ่ะ รอดูกันแล้วกันนะฮะถ้ามันวินก็วินถ้าไม่วินก็ นะฮะจะทบยังไงวะเนี่ย โอเคนะครับ เทรดอยู่สองเวลานี่ก็ปวดหัวเหมือนกันแท่งเทียนหนึ่งนาทีนี่แท่งเทียนห้าทีบางทีปรับไม่ทันนะอ่าโอเค ผมวินแล้ววินนำแล้วแต่ห้าทียังไงก็น่าจะวินแหละดูทรงแล้วนะครับ อืมนะฮะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมขอแคปก่อนแล้วกัน วินแน่นอนครับนี่ เหลืออีกสิบห้าวินาที นะครับ นี่วินไปกี่ไม้แล้ววะเนี่ยนะครับ วินเป็นสามนี่ไม้ที่สามแล้วหรือเปล่าเนี่ย อืมโอเคนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ เทคนิคที่ผมใช้นี่ก็เทคนิคเอ่ออยู่ในเทคนิคลับทั้งนั้นนะครับ อืมอ่าโอเคผ่านไปแล้วนะเรียบร้อย ถือว่าวินไปนะครับง่ายๆเลย โอเคสามไม้แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยแล้วอยากศึกษาเริ่มต้นนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเรามีทีมงานแล้วก็มีโค้ชนะครับหลายๆท่านนะที่จะมาสอนนะให้ท่านจนจับมือแบบเป็นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณ คุณต้องก็ตั้งใจด้วยนะไม่ใช่ว่าเออมาวันเว้นวันหรืออะไรเงี้ยไม่สนใจเงี้ยมันก็ไม่เก่งหรอกครับนะครับยังไงทุกคนเนี่ยก็ต้องทุ่มเทเวลามันหน่อยนะฮะศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับเทรด demo เทรดไม้ละสามสิบบาทไม่มีใครว่าครับนะครับถ้าเรานะครับตั้งใจจริงนะครับ ไม่เกินสามเดือนครับคุณต้องมีพัฒนาการที่ดีแน่นอนนะครับ อย่างน้อยคุณก็ดูกราฟพอออกแล้วอ่าอ๋อแบบนี้แบบนี้นะครับ อาจจะยังไม่เก่งมากอาจจะมีพลาดบ้างนะครับ แต่ว่านะครับ มันก็ยังพอเห็นแนวโน้มของกราฟ หรือว่า indicator ใช้ยังไงบ้างอย่างน้อยต้องมีอะไรบ้างแหละ ไม่งั้นนะครับ ไม่งั้นคงไม่มีใครอยู่ถึงป่านนี้แหละฮะ ถ้าเพราะถ้าเขาไม่มีประสบการณ์จริงนะครับ อย่างโค้ชหลายๆท่านก็ก็เทรดกันได้เยอะแยะนะครับ เพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการเทรดแล้วก็มีประสบการณ์ในการสอนกันมาพอสมควรนะครับ ยิ่งสอนยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เขาก็ยิ่งจำยิ่งแม่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถที่มาถ่ายทอดให้คุณได้อย่างชัดเจนนะครับ แม่นยำขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับสามทรงสวยๆนะครับนะเดี๋ยวผมมาพูดถึง อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ก่อนนะฮะว่ามันดูยังไงนะอ่าครับเราใส่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ลิ้นพันกันเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยครับก็คือเส้นสีม่วงนะครับ ถ้ากราฟอยู่ด้านบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยครับผมจะเทรดขึ้นนะนะโอกาสที่มันชนะจะมีเยอะกว่านะครับเนี่ยเทรดขึ้นใช่ไหมกราฟวิ่งอยู่ข้างบนเนาะนะครับถ้าลูกศรมาให้กิจที่กดขึ้นอย่างเงี้ยโอเคนะอ่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่ามีโอกาส win นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นขาลงแบบนี้นะครับ ขาลงอย่างนี้นะทำไมหาขาลงไม่เจอทีนี่ขาลงอย่างนี้นะอ่าเช่นกันครับ ถ้าเราเราเทรดลงเนี่ยเราจะถือว่าเราจะมีโอกาส win นะถ้ามีลูกศรชี้มาตอนอย่างเงี้ยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับน่าสนใจนะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วง sideway เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยต้องอันตรายนิดนึงนะครับใจเย็นนะครับปล่อยมันไปนะครับเพราะถ้าเกิด อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า มันไล่ตรงมาอย่างเงี้ยนี่ก็นะครับอย่าไปเทรดกันมาก แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มัน sideway แต่ว่ามันทะลุมาสวยๆอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเข้าได้นะอย่างเช่น เอ่อลองดูอย่างแท่งไหนว่า หาดูสวยๆกันนะ ปกติแล้วเอาง่ายๆนะครับ อย่างเช่นแท่งแบบ ราคามาอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วมันเกิดทะลุลงมานะครับ ราคาเปิดเหนือเหนือนะครับ แล้วลงมาปิดใต้เนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะลงต่ออีกแท่งนี้นะอ่ามีโอกาสลงต่อแท่งนี้นะครับ คุณสามารถกดแท่งนี้ได้ ถ้าสัญญาณมาชี้แท่งนี้พอดีนะ แท่งนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำเงินของคุณนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สามารถเข้าได้นะ และเช่นอันนี้อีกนะฮะ ราคามันอยู่ใต้เส้นนะ แต่เราไปเป็นปิดเหนือเส้นได้นะครับ แท่งนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ หลักการง่ายๆอย่างนี้เลยครับนะฮะก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับจากสองจุดนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งอีกสองจุดก็ที่บอกนะฮะคือเทรดตามเทรนด์นะครับ ขึ้นลงตามเทรนด์เลยนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับจริงๆก็ ดู parabolic S A R เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับถ้ามันจุดอยู่ข้างบนคือเทรนด์มันลงจุดอยู่ข้างล่างคือเทรนด์ขึ้นนะครับ ประกอบในการเข้านะว่ามันควรจะกดทางไหนดีนะครับ อ่าอันนี้ก็ win ไปแล้วนะสำหรับ จี ยู นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ อ่าแล้วสำหรับตัว Sto เนี่ยนะครับตัว Sto เนี่ยหลักๆการทำงานของมันเนี่ยคือถ้ามัน volume มันขึ้นไปถึงชนเลยเส้นสีเขียวหรือว่าชนข้างบนเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดการตัดกันอย่างเงี้ยมีโอกาสที่มันจะลงสวยสวยๆอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับเราสามารถเทรดลงได้ในหลังจากที่มันตัดเนอะอ่าอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมฮะมันตัดกันตรงนี้นะถ้าเราชี้ไปข้างบนเนี่ยนะครับแล้วแท่งนี้มันเกิดแดงแล้วนะปิดแดงนะครับแท่งนี้ก็สามารถกด follow ได้นะครับอย่างน้อยก็ครบสามไม้นะครับอย่างน้อยมีโอกาสที่จะชนะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มันขาลงนะอ่ายังมี volume ที่จะขายเยอะแยะเลยนะครับเช่นเดียวกันครับถ้ามันตัดด้านล่างนะ สวยๆอย่างเช่นเออหาที่มันสวยๆก่อนนะอ่าลงมาอย่างนี้นะอ่าแล้วมันตัดกันนะครับอ่าแล้วมันงัดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เช่นกันครับถ้าเกิดว่ามันปิดเขียว ปิดเขียวแท่งนี้นะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อเขียวขึ้นแท่งหนึ่งแต่อันนี้มันแดงนะครับก็ทบไปนะครับสรุปแล้วก็วินนะครับอ่าจริงๆอันเนี้ยมันยังไม่สวยเท่าไหร่มันเลยต้องทบไงแต่ถ้าเกิดว่ามันมาหนาๆอย่างเงี้ยมาขนานกันอย่างเงี้ยอันนี้มีโอกาสนะครับที่มันจะวินทันทีนะครับเนี่ย ลงปุ๊บเนี่ยลงปุ๊บก็จะวินเลยนะครับไม่ต้องทบนะครับนี่คือหลักการที่ผมเข้านะครับแล้วก็สามารถเอาประยุกต์ในการใช้เทรด follow ได้นะอย่างเช่นแท่งนี้ปิดปิดแดงใช่ไหมอ่าอันนี้นะครับมันจะลงต่อไหมนะครับถ้าดูจากตัว Sto เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความขนานกันอย่าง อ่าอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงลงมันยังมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเทรดลงได้นะอาจจะรอจังหวะราคาดีกว่าเรากดก็ได้นะครับอ่าอันนี้คือหลักการที่เข้าอย่างง่ายๆนะครับสำหรับ Hunter และ Predator นะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะครับลูกศรมาแล้วค่อยมาวิเคราะห์เนอะประมาณนี้ถ้าเข้าเงื่อนไขแล้วเราก็สามารถกดได้นะครับอ่านี่คือทุกอย่างที่ผมสอนมานะครับอยู่ในเทคนิคลับทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสแกนเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเข้ามาเจอใน community ของเรานะครับแล้วคุณจะได้พูดคุยนะครับโชว์ผลงานกันว่าเทรดได้ไม่ได้ยังไงนะครับมาปรึกษากันดูนะครับเทรดคนเดียวไม่สนุกหรอกครับนะมาอยู่ในกลุ่มเราดีกว่านะฮะแล้วก็มีโค้ชหลายท่านคอยที่จะสอนคุณด้วยนะครับโอเคโบรกแปดเอ็กซ์นี่เป็นโบรกที่น่าเชื่อถือนะครับใช้งานกันมาสองปีกว่าแล้วนะครับก็ทำการตลาดมาไม่มีปัญหาอะไรนะครับถอนเข้าถอนออกอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ใช้อยู่นะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับอ่าอันนี้ไลฟ์นี่ก็พอสมควรแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้หรือว่าไลฟ์หน้าดีกว่านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And